เทพมหานครและอีกหลายพื้นที่จะยังคงมีอุณหภูมิลดลงนะครับอีก หนึ่งถึงสาม องศากรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าวันศุกร์ที่จะถึงนี้จะเป็นช่วงที่หนาวจัดที่สุดของลมหนาวระลอกนี้นะครับในทางอุตุนิยมวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าหนาวเฉียบพลันพร้อมคาดว่าในช่วงเทศกาลคริสต์มาสลากยาวไปจนถึงช่วงปีใหม่จะมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องและมีแนวโน้มอาจหนาวเย็นกว่าช่วงนี้ด้วยนะครับชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณอาคีระกิตธนโสภา
อากาศที่หนาวเย็นในกรุงเทพมหานครถูกแชร์อย่างแพร่หลายในโซเชียลเน็ตเวิร์กบ่งบอกให้เห็นถึงดีกรีความหนาวเย็นของอุณหภูมิที่ลดต่ำลงเป็นประวัติการณ์ในกรุงเทพมหานครเห็นได้ชัดเจนอย่างในพื้นที่ใจกลางเมืองย่านสุขุมวิทอุณหภูมิลดลงมาอยู่ที่ สิบแปด องศาเช่นเดียวกับในย่านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีที่มีอุณหภูมิลดลงเหลือ สิบหก องศาคนในเมืองต่างประหลาดใจกับอากาศหนาวเย็นในช่วงนี้ นักอุตุนิยมวิทยาระบุว่านี่คือปรากฏการณ์ของการเปลี่ยนแปลงของอากาศอย่างเฉียบพลันและคาดว่าดีกรีความหนาวเย็นในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้
สำหรับกรุงเทพเองนะครับกรุงเทพปริมณฑลนะครับในเมื่อเช้านี้อย่างที่ แสดงเมื่อพูดในในแผนที่นะครับสิบแปดองศา และยังลดลงได้อีกนะครับลดลงได้อีกในช่วงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับลดลงได้ หนึ่งถึงสาม เพราะฉะนั้น ในปริมณฑลนะครับปทุมธานีนนทบุรี รอยต่อรองอยุธยานะครับนครปฐมเนี่ยอุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด องศาได้ครับ
อากาศที่หนาวเย็นลงเฉียบพลันในช่วงนี้เกิดขึ้นจากคลื่นกระแสลมตะวันตกที่พัดมาจากเทือกเขาหิมาลัยแล้วหอบเอาความเย็นมาผนวกกับมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนทำให้ประเทศไทยมีอุณหภูมิลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว อิทธิพลของอากาศในช่วงนี้ทำให้ภาคเหนือมีอุณหภูมิลดลงเกือบ สิบ องศาในช่วงเช้าบริเวณที่ราบมีอุณหภูมิ เจ็ดถึงแปด องศาบนยอดดอย ศูนย์ องศาและอุณหภูมิยอดหญ้าติดลบทำให้ในปีนี้ภาคเหนือจะเป็นพื้นที่ที่หนาวที่สุด กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าหลังวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้อุณหภูมิอาจขยับตัวสูงขึ้นมาเล็กน้อยก่อนที่จะลดต่ำลงอีกในช่วงสิ้นปีและกินเวลายาวนานไปจนถึงหลังปีใหม่
ยังไม่ถือว่าหนาวที่สุดนะครับเพราะว่าในช่วงฤดูกาลของเดือนธันวาคมนะครับกลางเดือนธันวาคมเนี่ยมวลอากาศเย็นที่ลงมาเนี่ย ยังไม่แรงมากตัวแรงๆมากจริงๆแล้วตามฤดูกาลจะมาถึง ประมาณปีใหม่แล้วก็จะอยู่กับประเทศไทยจนถึงสัปดาห์แรกของมกราคม
นักอุตุนิยมวิทยาระบุว่าปีนี้ฤดูหนาวในประเทศไทยจะอยู่นานต่อเนื่องไปจนถึงหลังปีใหม่และแปลกกว่าทุกปีเพราะปกติฤดูหนาวในเวลากลางวันก็จะยังมีอากาศร้อนแต่ในปีนี้กลับหนาวทั้งกลางวันและกลางคืนอาขีระกิตนะโสภา NBT News Focus